สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเคยไปตรวจประจำปีแล้วก็พบว่าตัวเองเป็นโลหิตจางนะครับ ก็จะมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะเราเป็นโลหิตจางได้ยังไงนะครับ แล้วจะทำยังไงให้โลหิตมันหายจาง นอกเหนือไปจากนี้ยังมีหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังนะครับ ความคิดไม่แล่นนะฮะ เลือดลมเดินไม่ดีนะฮะ แนะนำว่าให้ไปกินยาบำรุงเลือดนะครับ กินแล้วพวกนี้มันจะแข็งแรงมีกำลังวังชาทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า วันนี้ผมก็จะมาไขข้อข้องใจให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เวลาที่เราไปตรวจเลือดเนี่ยนะครับ สิ่งที่ตรวจนี่ก็คือค่า cbc หรือ complete blood count นะครับ โดย cbc นี้เราจะดูส่วนประกอบทั้งหมด 3 อย่าง อย่างแรกก็คือเม็ดเลือดแดง อันที่ 2 คือเม็ดเลือดขาว และอันที่ 3 คือเกล็ดเลือด แต่วันนี้เราจะพูดถึงเฉพาะในกรณีของเม็ดเลือดแดงนะครับ เวลาเราดูเม็ดเลือดแดงเนี่ยเราจะดูจำนวนว่ามันมีแค่ไหนนะครับ ดูลักษณะของเม็ดเลือดแดงนะครับว่ามันมีลักษณะอะไรแปลกประหลาดไปหรือเปล่านะครับ ดูว่ามีขนาดใหญ่หรือเล็กยังไงบ้างนะฮะ นอกเหนือจากนี้เรายังดูสารสำคัญที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงก็คือสารชื่อว่าฮีโมโกลบินนั่นเองนะครับฮีโมโกลบินตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการจับออกซิเจน เวลาเราหายใจเข้าไปทางปอดเนี่ยนะครับมันก็จะเอาออกซิเจนไปให้กับฮีโมโกลบิน แล้วฮีโมโกลบินตัวนี้มันอยู่ในเม็ดเลือดแดง มันก็จะพาเอาตัวออกซิเจนเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับอวัยวะต่างๆนะครับพอมันแจกจ่ายออกซิเจนออกไปแล้วเนี่ยนะครับฮีโมโกลบินมันก็จะต้องกลับไปที่ปอดใหม่เพื่อไปจะนำออกซิเจนตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆเหมือนเดิมนะครับนี่คือวงจรวัฏจักรของมัน และตัวฮีโมโกลบินเองนี่แหละครับเวลาได้รับออกซิเจนมันจะทำให้เลือดของเรามีสีแดงนะอันนี้คือเป็นหลักนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่มันปล่อยออกซิเจนออกไปแล้วเนี่ยสีของเลือดเรามันจะคล้ำลงนั่นก็คือเลือดดำของเรานั่นเองนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีเลือดแดงแล้วก็เลือดดำอยู่ในตัวคนเดียวกันเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราดู อีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะบอกก็ที่อาจจะบอกเป็นตัวแทนของโลหิตจางได้ก็คือค่าชื่อว่าฮีมาโตคริตนะครับฮีมาโตคริตเนี่ยมันเป็นการที่เอาเลือดของเราเนี่ยนะครับไปปั่นนะไปปั่นเสร็จปุ๊บมันจะมีส่วนที่เป็นเซลล์นะครับก็มีเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดรวมกองอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันเป็นส่วนน้ำใสๆซึ่งน้ำส่วนนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ไม่มีเม็ดเลือดอะไรอยู่นะครับ เราจะดู จำนวนทั้งหมดนะครับคือเอาจำนวนน้ำเลือดนะครับบวกกับตัวเลือดนะครับเป็นถือว่าตัวนี้เป็น 100% เต็มแล้วเราก็จะเอาเฉพาะจำนวนเม็ดเลือดแดงแล้วก็พวกเศษของเม็ดเลือดขาวหรือพวกเกล็ดเลือดเนี่ยเอามาวัดดูซิว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดทั้งหมดนะครับค่าตัวนี้ที่เอามาเป็นสัดส่วนก็จะเรียกว่าฮีมาโตคริตนะครับ ตอนนี้พอเราเข้าใจแล้วว่า cbc ของเราเนี่ยตรวจเม็ดเลือดแดงได้อย่างไรนะครับถ้าเราตรวจแล้วเนี่ยเจอว่ามีค่าฮีโมโกลบินต่ำกว่าปกตินะครับโดยค่าปกติเนี่ยแล้วแต่คนนะครับส่วนใหญ่ในผู้หญิงเนี่ยจะต่ำกว่าผู้ชายนิดนึงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ผู้หญิงต่ำกว่า12หรือผู้ชายต่ำกว่า13เราจะสงสัยว่าคนคนนี้มีโลหิตจางขึ้นมาทันทีนะครับ คำถามต่อมาก็คือว่า แล้วถ้าเราเป็นโลหิตจางแล้วเนี่ย มันจะต้องทำยังไง ขั้นแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นโลหิตจางเพราะอะไร นะครับ เพราะว่าถ้าเราแก้ไม่ถูกนะครับ มันก็ไม่หายนะครับ มันก็ไม่หายจางนะครับ เราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าโลหิตจางมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เราอาจจะพอมาแยกได้นะครับ คืออันแรกเนี่ยคือถ้าสมมุติว่า เราไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพเม็ดเลือดแดงมันก็ต้องน้อย เราก็ต้องเป็นโลหิตจางจริงไหมครับ ทีนี้ก็ต้องมาเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วเม็ดเลือดแดงมันมาจากไหนในร่างกายเรา มันสร้างมาตรงไหนนะครับ เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยสร้างจากไขกระดูกครับ โดยจะต้องอาศัยสารอาหารหลาย ๆ อย่าง ยกตัวอย่างเช่นธาตุเหล็กนะครับ สังกะสีหรือ copper นะครับวิตามิน B12 วิตามินโฟเลตอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวที่จะสามารถทำให้เม็ดเลือดแดงมันสร้างได้ แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีสารอื่น ๆ ที่มีความสำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง นะครับ ทีนี้แปลว่าถ้าไขกระดูกเรามีปัญหา มันอาจจะสร้างเม็ดเลือดแดงไม่ได้ก็ได้นะ หรือถ้าเราขาดสารอาหารพวกที่ผมว่าไปเนี่ย มันก็สร้างเม็ดเลือดแดงไม่ได้นะ ถูกไหมครับงั้นตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งทำให้เรามีปัญหา ในการสร้างเม็ดเลือดแดง ทีนี้สมมุติว่าเราสร้างได้ปกติ แต่เลือดมันจาง ถามว่าทำไมมันจางได้นะครับ เราก็ต้องมาดูอย่างนี้ก่อน ถ้าเรามีเลือดไหลออกไปสักที่หนึ่งเนี่ย แน่นอนว่าสร้างน้อยกว่าไหลออกไป มันก็ต้องเลือดจางถูกไหมครับ ไหลออกไปทางไหนได้บ้าง ก็ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนถูกไหมครับ ถ้าไหลออกไปเรื่อยๆ เสียเลือดเรื่อยๆ แน่นอนว่าก็ต้องเกิดโลหิตจางได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นในคนสูงอายุนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องของมะเร็งลำไส้ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เลือดออกได้เรื่อยๆนะครับในทางเดินอาหารเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าคนที่มีพวกนี้บางคนก็อาจจะมีถ่ายออกมาแล้วเป็นสีดำๆนะอุจจาระสีดำแล้วก็เหนียวติดส้วมนะครับแล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย เพราะว่าเลือดจางไปด้วยนะครับ บางคนก็มีเวียนศีรษะง่ายนะครับ พวกนี้ก็เกี่ยวข้องกันด้วยนะครับ หรือถ้านอกเหนือจากนั้นอาจจะมีเลือดออกในกระเพาะคนที่มีแผลในกระเพาะอาหารเลือดออกนานๆ พวกนี้ก็มีปัญหาถูกไหมครับนี่ก็คือเป็นการที่เลือดออกบ่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราสร้างพอแล้วเนี่ย สร้างได้เพียงพอแล้วเฮ้ยทำไม เราถึงเลือดจางได้ ก็มีอีกโรคหนึ่งก็คือโรคที่เม็ดเลือดแดงมันแตกง่ายนะครับ แตกง่ายเนี่ยมันมีหลากหลายสาเหตุเหลือเกินนะครับ โรคยอดฮิตในประเทศไทยก็คือโรคทาลัสซีเมียนะครับ ซึ่งมันมีแบบย่อยๆลงไปอีกหลายแบบนะครับ แล้วพวกทาลัสซีเมียนี่แหละครับ เวลาที่เรามีความเครียดมีการเจ็บป่วยทางด้านร่างกาย หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงพวกนี้มันแตกนะครับพอมันแตกแล้วก็เลือดจางนะฮะ อันนี้เจอได้บ่อยๆนะครับ พอเป็นนานๆมันก็จะยิ่งจางเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็อันตรายได้นะครับ เพราะว่ามันส่งผลต่อระบบต่างๆของร่างกายเยอะแยะไปหมดนะครับ ทั้งระบบไขและกระดูกนะครับ ตับม้ามก็จะโตอะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้นะครับ อันนี้คือในแง่ของเม็ดเลือดแดงแตก เม็ดเลือดแดงแตกกรณีอื่นๆที่เจอได้บ่อยในประเทศไทยก็เช่นโรค G6PD deficiency นะครับ G6PD เนี่ยมันย่อมาจาก glucose 6 phosphate deficiency นะครับ glucose 6 phosphate Dehydrogenase deficiency G6PD deficiency อันนี้ชื่อมันยาวหน่อยนะครับ ก็เป็นการที่เราขาดเอนไซม์ชื่อว่า G6PD นะครับ มันก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงของเราแตกง่าย เวลาที่เรามีความเครียดไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจอะไรพวกนี้หรือว่าเรากินยาบางอย่างกินถั่วปากอ้ากินอะไรพวกนี้เข้าไป มันก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงมันแตกง่าย เราก็จะมีโอกาสเลือดจางได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ โรคอื่นๆก็มีอีกเยอะแยะนะครับที่อเมริกาที่ต่างประเทศนี่เราจะมีโรคโรคหนึ่งชื่อว่า sickle cell disease นะครับ sickle cell anemia ก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันลักษณะเหมือนเคียวเคียวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sickle นะครับมันจะเป็นเนี่ย เป็นตัวเหมือนวงพระจันทร์นะครับนั่นก็เป็นโรคเม็ดเลือดแดงแตกชนิดหนึ่ง โรคอื่นๆ ก็ยกตัวอย่างเช่น hereditary spherocytosis นะครับชื่อประหลาดไม่ต้องจำมันนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าโรคที่เม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดนะครับ เราจะต้องไปหาว่าเราเป็นโรคไหนนะครับ นี้เราก็รู้แล้วว่าโอเค ถ้าไขกระดูกเรามันสร้างไม่ได้ด้วยเหตุผลที่ว่าไขกระดูกมันเสีย หรือเราได้อาหารเข้าไปไม่เพียงพอจะเป็นเพราะว่า เรากินเข้าไปไม่พอ หรือเรามีปัญหาทางด้านการดูดซึมไอสารอาหารพวกนี้เข้าไป มันก็ทำให้โลหิตจางได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ เรื่องนี้ก็ต้องไปดูว่าเลือดของเราหายไปไหนหรือเปล่า เช่นเลือดออกมาเยอะ หรือเลือดมันแตกไปเยอะนะครับงั้นพวกนี้เนี่ยเป็นสาเหตุทั้งหมด แล้วก็การแก้ไขในแต่ละภาวะเนี่ยมันจะแก้ไขด้วยวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปกินยาบำรุงเลือดแล้วเราจะสามารถทำให้โลหิตจางของเรามันหายได้นะครับ จริงไหมครับ เช่นเม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยกินยาบำรุงเลือดเม็ดเลือดแดงก็ไม่หายแตกไม่ได้ทำให้เม็ดเลือดแดงมีความแข็งแรงอะไรเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ คำถามต่อมาก็คือมันมีสาเหตุเยอะแยะขนาดนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นแบบไหนนะครับ เวลาที่เรามีอาการพวกนี้นะครับเลือดตรวจว่าเป็นโลหิตจางเนี่ยขั้นแรกที่หมอเขาถามเลยก็คือจะถามเรื่องประวัติ โดยประวัติอันที่เราถามกันบ่อยๆ ก็คือมีเลือดออกไหมนะครับมีประจำเดือนหรือเปล่าประจำเดือนมากี่วันมามากแค่ไหนนะครับถ้ามันมามากๆเลยนะครับพวกนี้ก็แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีปัญหานะครับในคนกลุ่มนี้ก็จะมีการขาดธาตุเหล็กได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถามประวัติเรื่องของการดื่มเหล้านะครับการดื่มเหล้าเนี่ยมันจะทำให้เราขาดวิตามิน B12 แล้วก็โฟเลตได้ง่ายนะครับพวกนี้ก็จะทำไปสู่โลหิตจางบางชนิดนะครับและถ้าเป็นมากๆขาด B12 ขาดโฟเลตมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะครับก็คือ เราจะมีอาการทางด้านระบบประสาทนะครับเวลาเป็นมากๆบางคนก็จะนอนไม่หลับหงุดหงิดง่ายสมาธิไม่มีอ่อนเพลียบางคนก็การนอนมีปัญหาทั้งหมดนะครับหรือบางคนถ้ามันเป็นมากกว่านั้นอีกระบบไขสันหลังของเราเนี่ยมันก็จะเสียทำให้เรามีอาการเดินเซนะครับเดินแล้วเหยียบพื้นก็เหมือนไม่เราเหยียบไม่ถูกไม่รู้จะเหยียบยังไงแล้วก็เดินเซอาจจะหกล้มได้นะครับนี่คือปัญหานะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นมันจะทำให้ไขกระดูกทำงานไม่ดีซะด้วยซ้ำไปนะครับพวกนี้ถ้าเรากินเหล้ามากๆเนี่ยอาการพวกนี้มาหมดเลยนะฮะที่เราจะต้องถามนะครับเรื่องของการกินเหล้า อ้อแล้วก็ มีคนที่ กินยาบางชนิดนะครับก็อาจจะทำให้ขาดวิตามินเหล่านี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากินยาลดกรดชนิดที่เรียกว่า proton pump inhibitor เช่น omeprazole esomeprazole Nexium นะครับพวกนี้นะครับหรือ Pariet pantoprazole อะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องระวังเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายดูดซึม B12 ได้ยากขึ้นนะครับและสำหรับสาวกคนที่กินเมทฟอร์มินเพื่อการชะลอวัยนะครับเมทฟอร์มินทำให้เราดูดซึม B12 ได้ยากขึ้นแล้วเราก็จะมีโอกาสขาดวิตามิน B12 ได้ครับนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับส่วนโฟเลตเนี่ยบางคนใช้ยากดภูมิเช่นยาเมโทรเทรกเซตหรือต้องกินยากลุ่มที่เป็นแบคทริมนานๆพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้ซึ่งตรงนี้หมอก็จะให้เสริมนะครับ หรือเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราตั้งครรภ์หรือเปล่าเพราะว่าคนที่ตั้งครรภ์จะต้องมีความต้องการกับสารอาหารพวกนี้เยอะขึ้นก็จะต้องมีวิธีการดูพิเศษนะครับ เรื่องยาเรื่องอะไรพวกนี้ก็เกี่ยวข้องแล้วหมอก็จะถามเรื่องระบบทางเดินอาหารด้วยเพราะว่าการดูดซึมสารอาหารเนี่ยมันสำคัญใช่ไหมครับคนไหนที่มีโรคปวดท้องเรื้อรังโรคลำไส้เรื้อรังพวกนี้การดูดซึมอาหารมันก็จะผิดปกติทำให้เราขาดสารอาหารต่างๆเหล่านี้ได้นะครับอันนี้เป็นประวัติที่เราจะถามนะครับ นอกเหนือจากนี้มีอะไรที่เราจะถามอีกไหมนะครับก็เรื่องของพฤติกรรมการกินนะครับบางคนกินมังสวิรัติแหลกเลยไม่เคยกินเนื้อแล้วไม่ได้ทำอะไรเสริมเลยพวกนี้ก็จะมักขาดวิตามิน B12 ได้ง่ายนะครับหรือคนที่เลือกกินมากๆนะครับก็จะเลือกกินอาหารบางชนิดนะฮะทำให้เราขาดสารอาหารไปได้ดังนั้น ความสำคัญมันอยู่ที่การกินให้หลากหลายกินให้สมดุลด้วยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆที่เราพอจะบอกได้ว่าเอ้ยเราเป็นอะไรนะครับ ทีนี้ในทางการแพทย์มันมีวิธีบอกอย่างอื่นไหมนะครับในกรณีที่เราดูค่า cbc ของเราเนี่ยมันจะพอบอกได้นะครับทางการแพทย์เราจะดูลักษณะของเม็ดเลือดแดงแล้วก็ขนาดของเม็ดเลือดแดงนะครับ ถ้าขนาดของเม็ดเลือดแดงมันเล็กมากๆเนี่ยนะครับบางทีเราต้องระวังว่าเราเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือเราเป็นโรคที่ขาดธาตุเหล็กหรือเปล่านะครับโดยมันจะมีลักษณะประกอบอื่นๆซึ่งหมอก็จะดูได้จากการที่ดูค่า cbc หรือในบางกรณีอาจจะต้องเอาเลือดเนี่ยไปหยดบนสไลด์แล้วก็ไปดูลักษณะของเม็ดเลือดเลยนะครับการดูลักษณะของเม็ดเลือดเนี่ยมันจะพอบอกได้ว่าเราเป็นโรคอะไรซึ่งการดูลักษณะสไลด์เม็ดเลือดเนี่ยจะไม่ใช่การดูแบบ3มิติเหมือนที่ กลุ่มบางคนเข้าไปดูนะครับเช่นเจาะมาแล้วบอกว่าโอ้เลือดคุณมันหนืดมากมันจับเป็นก้อนคุณต้องไปทำ chelation therapy คุณต้องไปกินอาหารเสริมตัวโน้นตัวนี้อันนั้นเป็นวิทยาศาสตร์ปลอมนะครับปัจจุบันเราไม่มีความน่าเชื่อถือในสิ่งเหล่านั้นแต่อย่างใดแต่ว่าการที่วิเคราะห์ลักษณะของเม็ดเลือดด้วยวิทยาการทางการแพทย์แบบปัจจุบันจริงๆเนี่ยมันสามารถพอบอกได้เช่นว่าคนนี้ลักษณะเหมือน ว่าเราขาดธาตุเหล็กอันนี้เหมือนกับทาลัสซีเมียอันนี้เหมือนกับโรค G6PD อะไรอย่างนี้พอจะบอกได้เช่นกันนะครับ หรือถ้าเซลล์มันใหญ่มากๆนะเราก็ต้องคิดว่าเราขาดวิตามิน B12 ขาดโฟเลตไหมนะครับพวกนี้จะพอบอกได้หรือกินเหล้าหรือเปล่ามีโรคไทรอยด์หรือเปล่าเพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงมันโตขึ้นกว่าปกติ หรือโรคของไขกระดูกบางประเภทก็จะทำให้มันโตนะครับดังนั้นเรื่องของลักษณะว่าเราจะเป็นอะไรเนี่ยข้อแรกเราใช้จากประวัติก่อนนะครับแล้วก็ตรวจร่างกายว่ามีอาการเข้าได้กับอาการตรงไหนหรือเปล่าเช่น B12 บางคนก็อาจจะมีในแง่ของลิ้นเลี่ยนนะครับเจ็บปากนะครับแล้วคนที่ขาดโฟเลตมากๆก็อาจจะมีแผลในปาก จริงๆเล่าก็ได้ว่าเหตุผลมันคืออะไรนะครับไอตัว B12 กับโฟเลตเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆต่อการสร้าง DNA นะครับดังนั้นเซลล์ไหนที่มันมีการแบ่งตัวเร็วมากๆแบ่งตัวเยอะเนี่ยมันก็จะต้องการไอของพวกนี้เยอะถ้ามีให้มันไม่เพียงพอมันก็จะแบ่งตัวแล้วมีปัญหาเซลล์ตรงในกระพุ้งแก้มในปากเราเนี่ยเซลล์ทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันแบ่งตัวเร็วมากนะครับพอมันแบ่งตัวเร็วมากแล้วเรามีโฟเลตให้มันไม่พอเนี่ย ก็แย่แล้วก็เกิดแผลในปากขึ้นมาลิ้นเราก็เหมือนกันก็จะเลี่ยนขึ้นมาแบบนั้นเป็นต้นเลี่ยนเลี่ยนแล้วมันก็จะแสบได้ในบางคนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลเบื้องหลังของว่าเราจะต้องตรวจร่างกายดูอะไรบ้างนะแล้วเราก็ดูค่า cbc อย่างไรดูค่าเอาเลือดมาย้อมแล้วก็มาดูลักษณะของเลือดว่ามันเป็นอะไรนะครับทีนี้พอเราบอกคร่าวๆได้ว่าคนคนนี้เป็นอะไรแล้วเรารักษายังไงนะครับแน่นอนถ้าท่าน มีอันนึงที่ผมลืมพูดไปก็คือโรคที่มีการอักเสบเรื้อรังของร่างกายหรือโรคเรื้อรังทั่วๆไปพวกนี้ก็จะทำให้เป็นโลหิตจางได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านมีมะเร็งต่างๆในร่างกายเนี่ยบางคนอาจจะเป็นโลหิตจางคนที่ป่วยเรื้อรังเยอะๆเนี่ยบางคนก็เป็นโลหิตจางแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการขาดธาตุเหล็กหรืออะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องด้วยเพราะฮอร์โมนพวกนี้ด้วยแล้วคนที่เป็นโรคไตนะครับไตมันมีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งในการสังเคราะห์ฮอร์โมนที่ไปเพิ่มเลือดให้เรานะครับถ้าไตมันวายแล้วเนี่ยมันก็สร้างฮอร์โมนตัวนี้ไม่ได้นะครับฮอร์โมนตัวนี้มีชื่อว่า erythropoietin นะครับ erythro แปลว่าแดงนะครับ poietin ก็คือเป็นการกระตุ้นเป็นการสร้างพวกนี้นะครับการสร้างเม็ดเลือดแดงนั่นเองนะครับ poietin erythropoietin ถ้ามันเสียไปปุ๊บไตเราวายเราไม่มีตัวนี้เราก็ต้องฉีดฮอร์โมนตัวนี้เสริมเข้าไปไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ พอเราเข้าใจว่าเราเป็นจากอะไรแล้วนะครับเราก็มาดูเรื่องของการรักษา แน่นอนถ้าท่านเป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะครับถ้าอยู่ในวัยที่มีประจำเดือนการ ทานธาตุเหล็กเสริมก็จะช่วยได้มากนะครับการบางคนจะมาถามว่าเฮ้ยถ้าเราทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงอย่างเดียวจะช่วยได้หรือเปล่าคำตอบคือมักจะไม่ได้ครับต่อให้ท่านทานอาหารที่มีธาตุเหล็กก็คือพวกเครื่องในพวกเนื้อแดงหรือพวกถั่วต่างๆพวกผักโขมอย่างเงี้ยนะครับสแกลลอปนะครับถ้าท่านทานพวกนี้กินเยอะๆทานเยอะๆมันไม่เพียงพออยู่ดีนะครับจะต้องทานพวก ธาตุเหล็กเสริมไปอยู่ดีนะครับ ทีนี้ พอเราทานธาตุเหล็กเสริมแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมว่า เวลาที่เรามีเมนเยอะๆเนี่ยบางครั้งต้องไปปรึกษาหมอสูตินรีแพทย์เพราะว่าถ้าเมนมันมาเยอะกว่าปกติอันนี้ก็เป็นโรคทางด้านสูตินรีแพทย์ซึ่งจะต้องไปรักษาด้วยไม่งั้นก็เลือดออกมาทุกครั้งนะครับเราก็ไม่หายเลือดจางสักทีถูกไหมครับ ธาตุเหล็กหรือยาบำรุงเลือดหลาย ๆ อย่างเนี่ยมักจะมีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบยาบำรุงเลือดก็อาจจะมีตัวอื่นเช่นมีโฟเลตมี B12 มีสังกะสี copper ปนอยู่ด้วยนะครับการกินพวกนี้โดยที่มากเกินไปมีปัญหาไหมมีครับ ธาตุเหล็กเนี่ย ผลข้างเคียงสำหรับคนที่กินเข้าไปนะครับหลาย ๆ คนที่เคยกินก็คงจะทราบก็คืออาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องผูกได้นะครับท้องผูกได้หรือว่าอุจจาระออกมาแล้วมันสีดำปี๋เลยนะครับสีดำสีเขียวเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้อันตรายนะครับอุจจาระที่เป็นจากธาตุเหล็กมันจะสีดำๆเขียวๆนะครับตัวนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่บางคนท้องผูกมากเลยจากการกินธาตุเหล็กนะครับ นั้นไม่จำเป็นอย่าไปกินนะครับต้องจำเป็นก่อนถึงจะไปกินแล้วถ้าเรากินธาตุเหล็กเราควรจะกินอย่างไรดีนะครับเดี๋ยวนี้เราก็มักจะให้กินธาตุเหล็กชนิดที่เรียกว่า ferrous sulfate นะครับ กิน325มิลลิกรัมต่อวันนะฮะก็อาจจะเป็นกินแค่เช้าเย็นก็พอนะครับหรือบางคนที่มีปัญหามากๆก็กินวันเว้นวันนะครับการกินวันเว้นวันเนี่ยบางครั้งเราเจอว่าเขาสามารถที่จะช่วยดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น และมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็คือการกินคู่ไปกับวิตามินซีนั่นเองนะครับแค่500มิลลิกรัมเนี่ยก็สามารถช่วยทำให้เราดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งของธาตุเหล็กนะครับ ถ้าท่านเป็นคนที่ขาดโฟเลตนะครับหรือขาดวิตามิน B12 เช่นว่าท่านดื่มเหล้ามากแน่นอนท่านก็ต้องไปเลิกเหล้าก่อนถูกไหมครับคนที่กินยาโดยที่หมอไม่ได้สั่งแล้วเราอยากไปกินเองกินเมทฟอร์มินเองแล้วขาด B12 ขึ้นมาก็ต้องไปกินเสริมเอาเองนะครับ นี่สำคัญแล้วมันก็จะมี เช่นพยาธิตืดปลานะครับ พยาธิตืดปลาเนี่ยมันชอบไปอยู่ในลำไส้เล็กส่วนที่มันใช้ในการดูดซึมวิตามิน B12 มันก็ทำให้เราขาด B12 ได้ดังนั้นคนที่ไปกินปลาพวกที่มันมีตืดปลาอยู่บ่อยๆที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเนี่ยอาจจะต้องไปตรวจนะครับต้องไปกินยาฆ่าพยาธิ <laughs> ถึงจะดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีความเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นในคนท้องอันนี้มีความพิเศษเพราะว่าความต้องการต่อสิ่งต่างๆที่เราพูดไปเนี่ยมันจะสูงขึ้นก็อาจจะต้องกินโฟเลตเสริมเพราะว่าถ้าไม่ได้กินเสริมเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับอาจจะมีลูกที่เกิดออกมาแล้วมีปัญหาทางด้านระบบประสาทได้นะครับก็หมอก็จะให้กินเสริมกินธาตุเหล็กเสริมนะครับ B12 ก็อาจจะต้องกินแล้วก็วิตามินอื่นๆก็มีส่วนเสริมเข้าไปด้วยในคนท้องนะครับ นอกเหนือจากนี้คนที่ต้องใช้พลังเยอะๆแน่ๆก็คือคนที่ป่วยเยอะๆมีโรคโน้นโรคนี้พวกนี้บางครั้งก็อาจจะมันจำเป็นจะต้องกินเสริมเข้าไปนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่หายได้นะครับ พวกนี้ คนที่มีโรคไทรอยด์แน่นอนว่าก็ต้องมารักษาไทรอยด์ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดโรคโลหิตจางได้เยอะขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ที่เหลือก็คือโรคเม็ดเลือดแดงแตกเม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องใช้โฟเลตเยอะมากนะครับพวกนี้ ก็จำเป็นจะต้องกินโฟเลตเสริมนะครับแต่ที่ห้ามทำเลยนะครับคนที่เม็ดเลือดแดงแตกบ่อยพวกนี้จะมีธาตุเหล็กเกินสูงมากๆเลยอยู่ในร่างกายนะครับและถ้าเราปล่อยให้มันสูงมากๆเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือว่าอาจจะทำให้ตับทำงานผิดปกติหัวใจทำงานผิดปกติแล้วปัญหาต่างๆก็จะตามมาอีกมากมายนะครับคนเหล่านี้ที่มีเม็ดเลือดแดงแตกเยอะๆเช่น G6PD ที่ป่วยบ่อยๆนะครับ เป็นทาลัสซีเมียนะครับหรืออาจจะมีโรคแปลกๆชื่อว่า nocturnal hemoglobinuria อันนี้ไม่เคยได้ยินไม่เป็นไรช่างมันนะครับ พวกนี้นะครับอาจจะต้องกินโฟเลตเสริมแต่ห้ามกินธาตุเหล็กเสริมเด็ดขาดเพราะว่าถ้าท่านกินธาตุเหล็กเสริมท่านจะมีธาตุเหล็กเกินกว่าปกติและอันนี้เกิดธาตุเหล็กเป็นพิษ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยนะครับที่จำเป็นจะต้องทำ chelation therapy นะครับ chelation therapy เราไม่ได้ทำสำหรับคนทั่วไปไม่ได้เอาไว้ป้องกันโรคหัวใจโรคโน้นโรคนี้นะครับแต่ถ้ามีธาตุเหล็กเกินในร่างกายคนเหล่านี้ต้องทำ chelation therapy มีทั้งแบบฉีดแล้วก็แบบกินซึ่งตรงนี้คงจะต้องไป คุยกับคุณหมอที่รักษาเอาเองว่าจะต้องทำยังไงเราจำเป็นจะต้องทำหรือยังนะครับทำแล้วต้องทำบ่อยแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆที่เราจำเป็นจะต้องทราบนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะต้องไปดูเรื่องโรคประจำตัวอื่นที่เรามีนะครับโดยเฉพาะโรคกระเพาะลำไส้นะครับบางคนมีโรคกระเพาะที่มีเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่า Helicobacter pylori นะครับชื่อเหมือนเฮลิคอปเตอร์แต่มันไม่ใช่นะฮะเชื้อตัวนี้มันทำให้เรามีกระเพาะอักเสบมีแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็ทำให้เราดูดซึมธาตุเหล็กได้ไม่ค่อยดีด้วยซ้ำไปนะครับมันก็จะเกิดโรคโลหิตจางขึ้นมานะฮะ นี้เราก็รู้ไปแล้วนะครับว่า ขั้นแรกถ้าเราเป็นโลหิตจางเราก็ต้องดูว่าเราเป็นจากอะไรมันมีได้หลายสาเหตุทุกคนไม่ได้แก้ด้วยวิธีเดียวกันหมดนะครับการไปกินยาบำรุงเลือดบางครั้งอันตรายด้วยซ้ำไปถ้าเกิดว่าเราเป็นโลหิตจางชนิดที่เม็ดเลือดแดงแตกเรากินเข้าไปปุ๊บเราก็ธาตุเหล็กเกินเกิดปัญหาบางคนอาจจะเป็นขาดธาตุเหล็กจริงแล้วกินผิดวิธีมันก็จะมีปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนถ่ายไม่ออกท้องผูกตามมาอีกนะครับก็เกิดปัญหาขึ้นมาใหญ่นะครับนั้นเรื่องพวกนี้ก็คือจะต้อง ทราบก่อนว่าถ้าท่านเป็นอะไรนะครับถ้าท่านเป็นโรคไตก็อาจจะต้องได้ฮอร์โมนไตเสริมนะครับหรือในบางกรณีหมอก็อาจจะต้องให้ยาธาตุเหล็กเข้าไปทางเส้นเลือดนะครับเสริมด้วยในบางกรณีนะครับเช่นกรณีที่เป็นโรคไตบางคนก็จะต้องให้ตัวนี้เข้าไปเสริมนะฮะ ดังนั้นเวลาที่เราไปตรวจร่างกายแล้วเราเจอโลหิตจางถามหมอเขาก่อนเลยครับว่าเราเป็นโลหิตจางเพราะ อะไร การแก้ไขมันขึ้นกับสาเหตุทุกคนไม่ได้แก้ไขได้ด้วยวิธีเดียวกันนะครับทานอาหารให้หลากหลายรับหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่าเครียดเยอะนะครับแล้วก็ยาอะไรแปลกๆถ้าเรามีโรคประจำตัวเม็ดเลือดแดงแตกง่ายต้องถามหมอเสมอว่ากินได้หรือเปล่าเพราะไม่ฉะนั้นยิ่งทำให้เม็ดเลือดแดงมีปัญหาก็ยิ่งอันตรายใหญ่เลยนะครับ ดื่มเหล้าแน่นอนไม่ควรจะดื่มเยอะนะครับก็เลิกไปเลยก็ดีเพราะว่าจะยิ่งมีปัญหานะครับโรคไทรอยด์โรคเบาหวานกินเมทฟอร์มินโรคระบบทางเดินอาหารกินยากลุ่ม proton pump inhibitor ต่างๆพวกนี้ทั้งหมดนะครับปรึกษาหมอให้เรียบร้อยเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วถึงจะรักษานะครับโอเควันนี้ผมก็เล่าเพียงเท่านี้แล้วกันจริงๆมันมีอีกหลายๆแง่มุมของเรื่องของโลหิตจางนะครับคงจะเล่าได้ไม่หมดถ้าใครมีอะไรที่สงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้ามี แพทย์ที่ทำงานด้านโลหิตวิทยามาฟังนะครับถ้าผมพูดอะไรก็ผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ชี้แจงชี้แนะได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ